โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง Madz ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับผม จะมาอัพเซนคูขึ้น เก้า ดาวกันนะครับ แต่ว่าเป็นแค่ เก้า ดาว หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เหตุผลที่ผมขึ้น เก้า ดาวเนี่ย ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่า Hyper Max เนี่ย มันยังไม่ มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ผมว่าเซนคูถ้าจะใช้ดีจริงๆอ่ะ ต้องมี เก้า ดาวนะ ต้องมีโจมตีครั้งสุดท้ายพูดผิดนะ เออ ต้องมีโจมตีครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่าด้วยพื้นฐานของตัวมันเนี่ย เป็น มันเป็นตัวที่เปราะอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าไม่ได้เกียร์แน่นอะไรขนาดนั้นเนี่ย ปล่อยออกไปยังไงก็ตายครับ ผมก็เลยคิดว่านะ ผมจะลองเสี่ยงขึ้น เก้า ดาวนะ เผื่อจะได้โจมตีครั้งสุดท้ายกับเขาบ้างนะ โดยผมมีตั๋วมา สอง ใบนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้กันไหมนะ ไป เริ่มอัพกันเลยดีกว่า โอเค ไป เพิ่มระดับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผม ก็จะเป็นวันที่ จะคูณสองทุกอย่างนั่นแหละ ก็คือเป็นวันที่เหมาะสมจะอัพ Ranger แล้วก็อัพเกียร์ไปด้วยนะ ก็เลยว่าจะปั้นวันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ทำให้ max ก่อนนะ เพื่อที่จะอัปเกรดเป็นขั้น hyper ได้นะ เอ้ย ขั้นสูงสุดก่อนดิ เออ ultra นะครับ เราต้อง <coughs> ปั้นขึ้น ultra ก่อนนะ เรียบร้อย ได้เซคู ultra แล้ว ต่อไปก็ยัดกบให้น้อง max กันเลยนะ ตอนนี้ผมขึ้นเป็น ผมขึ้นเป็น hyper ได้แล้วนะ ผมเตรียมจุติมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องยัดกบให้น้อง max ก่อนนะครับ ไปยัดกบกัน โอเค ก็ max แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะอัพเวลให้น้องก่อนนะ โดยการยัดกบ แปด ดาวก่อนเนาะ อ๋อนี่ไงยัดก้อนเลเวลริวซุยก็ได้นี่หว่า พอดีว่าริวซุยมันเกินนะผม ก็เลยจับมาทำเป็นเวล หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ยัดเวลไปนะ โอเค เรียบร้อย ออกมาดูด้านนอกก่อน นี่นะผม เซนคูเราก็เป็นร่าง ultra max กันแล้วนะ สีฟ้าสวยสดใสเลย ก่อนอื่นนะผม เราต้องสลับเป็น hyper ก่อนนะ เพื่อเอา ruby นั่นเองนะ ช่างมัน ไซมอน เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บใหม่ได้นะ ปึ้ม เรียบร้อย นี่ สีชมพูอารามเทนะ แคปรูปไว้สักหน่อย โอเค ไป ต่อไปเรามาอัพน้องขึ้นเก้าดาวกันดีกว่านะครับ อ้ายตอนนี้แหละ คือจุดชี้ชะตาเลยว่าเราจะได้ความสามารถอะไรนะ ที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยเนี่ย คือ last attack นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่ามันมีความสามารถเก้าดาวอะไรกันบ้างนะ นี่ครับผม ก็จะมีความสามารถ last attack นะผม หรือว่าโจมตีครั้งสุดท้าย ฟื้นฟูแร่ธาตุ แล้วก็ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น หรือว่าเพิ่มแร่สามร้อยนั่นเองนะครับ ที่ดีที่สุดก็คือโจมตีครั้งสุดท้ายนั่นแหละนะ รองลงมาก็เป็นศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะ ไป แต่จุดมุ่งหมายวันนี้เราต้องเอาลาสเท่านั้น ถ้าไม่มีลาสเซนคูมันจะไม่เก่งเลยนะครับ ไป จัด สิบห้า ล้าน let's go last attack โอ้ย ฝืนฝูเล่วงการเกมมันเล่นกูแล้วไงน้อง ฝืนฟูเล่อันที่กากที่สุด ไม่เป็นไรครับผม ผมยังมีตั๋วปลุกพลังอีกสองใบนะ เออ มา ขอ last attack จิ้มไปเน้นๆแล้ว last attack ไป เออ อย่างนั้นแหละน้อง ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะผมเซนคูบวก last นะ โดยใช้ตั๋วแค่ใบเดียวเท่านั้น สวยกันมาก โอเค ต่อไป อัพเวลให้น้องต่อนะ เพราะว่า stat น้องตอนนี้เนี่ยคือแบบขี้กากมากนะ เราต้องไปอัพเวลให้น้องก่อน โดยการยัดกบก่อนนะครับผม ยัดกบเก้าก่อนละกันนะ จะได้เวลเยอะๆนะครับ
ป้ามป้ามวันนี้ก็เป็นวันคูณ อี เอ็กซ์ พี ของ Ranger ด้วยนะ ก็ถ้าใครจะทำเก้าดาวเนี่ยก็แนะนำให้ทำวันนี้เลยนะครับผมก็คือวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แนะนำเลยนะครับเก้าดาวเสร็จแล้วไปแปดดาวต่อนะมันเป็นยากเหลือเกินนะกว่าจะทำเก้าดาวให้มันแบบเวลเยอะสักทีนึงเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากโอ้โหกินเยอะไปไหนลูกเอ้ยเป็นกูโอเคไปกันต่อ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 ร้อยห้าแปดแล้วครับทุกคนไปครับผมอย่าท้ออย่าท้อไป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 และตัวสุดท้ายผมถ้าตัวสุดท้ายเนี่ยผมว่าผมจะกินแค่ริวซุยก็พอแล้วนะเปลืองกบนะเอาเป็นริวซุยโอเคเรียบร้อยเวลร้อยหกสิบ max กันแล้วนะครับสำหรับเซนคู
เปิ้ง แคปหน้าจอไว้ก่อน โอเค ออกมาดูข้างนอกกันก่อนดีกว่า นี่ เหลืองอาราม จะสวยกว่านี้นะผม ถ้าเป็นแบบเก้าดาว max แบบบอสมืดนะ แต่ว่าผมไม่ปั้นหรอกนะ บอสไอเซนคูอะ ผมว่า max ตัวต่อไปผมว่าจะปั้นกินธรรมานะ เซนคูเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้ทีมเราขาดตัวชนอย่างมากเลยนะ ถ้าปั้นเซนคูไปเนี่ยยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเก้าดาว max ก็เถอะ โอเค มาเรามาใส่เกียร์ให้น้องกันดีกว่านะ เซนคูเนี่ย มันเป็นสายว่องไวนะครับ อ่าน skill น้องกันก่อนดีกว่า เออ skill น้องนะ ก็ skill แรกเป็น skill buff นะผม เป็น buff วิ่งไวนะ แล้วก็ buff ใช้ skill แล้วก็แม่นยำ skill อย่างละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น buff ที่ดีนะ เพิ่งเพิ่งโดน buff มาด้วยนะ ให้มัน buff หน้าป้อมใช่ไหมเหมือนเหมือนเห็นอยู่ แต่ก็ยังไม่เคยแบบทดลองใช้เองนะ ต่อไปครับผมเป็น skill damage นะ บอลกำมะถัน ยกเลิกอมตะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ และเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลัง skill เหมือนเลมเลยนะ เดี๋ยวใครงงว่าเลมคือใคร เดี๋ยวผมจะพาไปดูละกันนะ มีเลมไหมเนี่ย <laughs> เขาใช้เลมกันอยู่ใช่ไหม เออเนี่ยเลม skill แรกก็จะเพิ่มแม่น อันนี้เพิ่มระยะโจมตีนะ ไม่เหมือนกัน แต่ว่า skill เนี้ยเหมือนกันเลยนะ ก็คือยกเลิกมาตายกเลิก buff แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ ดีดศัตรูไปแนวหลัง เหมือนกันเด๊ะเลยนะ แค่เปลี่ยนท่าเฉยๆนะ ก็ถ้าแนะนำก็คือถ้าใครไม่มีเลมก็เปิดไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะว่า top ตำนานยังใช้เลมเลย แสดงว่าตัวเนี้ยเหมือนเลมมากเลย ผมว่ายังไงก็ต้อง ผมว่ายังไงก็ได้ใช้ว่ะ ผมว่ามีไว้ก็ดีนะ อืม ไปรับ ruby กันดีกว่า <coughs> แล้วก็จะมาใส่เกียร์กัน โอ้ โอเค รับ ruby นะผม สิบห้า ruby ไป let's go สิบห้า ruby โอเคครับผม <coughs> เฮ้ย ทำไมผมไม่กดตรงนี้วะ เออ ช่างมัน ก็จะหมุนหมุนนิดหน่อยนะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมง เอ้ย ไม่ใช่ ประมาณทุ่มหนึ่ง โอเค ไปใส่เกียร์ให้น้องก็ดีกว่านะครับ เซนคูเนี่ย ถ้าเกียร์ ถ้าผมจะใส่นะ แนะนำนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีร้านนะ หรือเป็นแบบ hyper อะ hyper max อะไรแบบเนี้ย ผมก็แนะนำให้ใส่เกียร์ที่มีเลือดนะครับ อย่างเช่นคาถา คาถาคริสต์มาสนะครับผม หรือว่าเป็นปืนชั้นเยี่ยมนะ ปืนชั้นเยี่ยมเดียวนาด หรือถ้าเป็นแบบมันไม่มีจริงเกียร์ฟรีใส่ค้อนนะครับ ค้อนแห่งความมืดนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ damage ก็ได้นะผม เพราะว่าเอาจุดประสงค์ที่เราใช้ตัวนี้จริงคือเรามาเน้นผลักศัตรูไปแนวหลังเนาะ ก็เลยไม่ต้องเน้น damage ให้มันยืนนานๆ แล้วก็ผลัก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 ศัตรูไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ mechanic ของเซนคูนะ แต่ตอนนี้เราสุ่มได้ลาสแล้วใช่ไหม แสดงว่าตัวเราอ่ะก็ตายได้ นั่นก็หมายความว่าเราจะเอาโดนแน่นอนไปใส่ให้น้องนั่นเองนะครับ <coughs> โดยผมจะซุยเกียร์ใครก่อนดี ผมซุยใครดี ผมซุยซุยเกียร์คางูระมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ผมขอเปลี่ยนเกียร์ก่อน โอเคมา เราก็ได้ ปืนของสแตนลีย์มาแล้วนะผม ซุยมาจากคางูระนะ เอามารีวิวก่อน เดี๋ยวเกียร์เนี่ยผมค่อยจัดให้มันเข้าที่เข้าทางอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ส่วนช่องกลางนะผม ก็ยังไงทุกคนก็ต้องใส่อยู่แล้วนะ ก็คือรองเท้าปีกเมฆนั่นเองนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยแร่ค่อนข้างเยอะเลยนะ พันเจ็ด ควรจะได้เกียร์ลดแร่สักหน่อยนะ ก็ถ้าจะหารถแร่นะ ก็ควรหารถแร่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ นั่นก็คือ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ แต่ผมลองหาตัวนี้กัน สี่สิบ โอเค โอเค เอาอันนี้แหละ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของรองเท้าเนี่ยได้ต้าน skill มาด้วยนะครับ ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะ ก็ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะผมก็แนะนำให้ใส่เป็นทางด้านของ กระเป๋านะครับ กระเป๋าแห่งความมืด แต่ว่าผมมีกระดิ่งไง กระดิ่งเนี่ยมันคือกระเป๋าเวอร์ชันอัปเกรดนะผม ก็คือน้องจะมีใช้ skill หลบ skill แล้วมีลดแร่เพิ่มขึ้นมานะ ส่วนกระเป๋าเนี่ยจะมีใช้ skill หลบ skill แต่ไม่มีลดแร่นั่นเองนะ ก็ถ้าใครไม่มีกระดิ่งก็ใช้กระเป๋านะครับ แต่ว่าถ้าใครมีกระดิ่งก็ใช้กระดิ่งไปนะ ก็จะได้หลบ skill มาด้วยนะครับ เกียร์ที่ผมจะใส่ก็ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นโดนแน่นอน แล้วก็บวกกับ รองเท้ากระดิ่งนะผมก็จะได้หลบ skill เจ็ดสิบ แล้วก็ต้าน skill หกสิบ นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็มีโดนแน่นอนปล่อยตัวไวเนาะ ปล่อยตัวไวก็ปล่อยประมาณ ห้า วินะครับ อืม โอเค เรามาดู เรามารีวิวกันก่อนดีกว่าไหม มาดูรีวิวกันก่อนดีกว่าปะ ไปที่ stage หลักดีกว่า เราจะมา test damage ของน้องกันนะ หลังจากที่ได้เกียร์โดนแน่นอนไป stage สี่ร้อย stage นี่ บอสนก บอสนก เห็นหลายคนเอาไปรีวิวนะ บอสนก บอสนก เดี๋ยวจัดทีมมันก่อน ดับตัวก่อนนะ ก็ เอานี่ออก นี่ออกไปเลยนะ เราจะเอาพระเอกเราเข้านะครับ นี่ เสร็จคือ หล่อเท่ ไป ไปเลยนะครับ <coughs> ปึ๊บ ไป ปล่อยกันก่อน ปึ๊บผม buff หน้าป้อม เป็น buff วิ่งไวนะครับ แล้วก็ buff อีกรอบนึง โอ้โห buff บ่อยยังอะ เนี่ย skill damage ปึ้ง แล้วก็ผลักศัตรูไปแนวหลังแบบนี้นะ damage ก็ประมาณครึ่งหลอด ตายครับผม มีลาดปึ๊บ buff เห็นไหม ถ้าเรามีลาดเนี่ย เราก็ใส่เกียร์ปอๆให้น้องได้เลยนะ เพราะยังไงน้องปล่อยมาก็ติดลาดอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะผม นี่เห็นปะติดลาดก็จะ ปล่อย skill มันจะสุ่มปล่อย skill ไม่ skill หนึ่งก็ skill สองนะ นี่ ปัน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  ปิว พอเราใส่กระดิ่งมาเนี่ยน้องก็จะใช้ skill ทีหน่อยนะครับ เพราะว่ากระดิ่งเนี่ยมีอัตราการใช้ skill เนาะ นี่ ปัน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  ยิง ปั่นยิง เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปทดสอบด่านอีกด่านหนึ่งดีกว่า ด่าน ด่านข้างบนน่ะ ลองดูก่อน ตายแล้วดูบ่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าด่านไหนกูจะหลุดเลย เฮ้ยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ เออใช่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  เราศัตรูปล่อยมาเยอะๆก่อนนะครับ อ่าโอเค ไป บัฟหน้าป้อม บัฟหน้าป้อมอีกทีนึง โอ้โห เนี่ยครับ ปัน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  ปึ้ม อ้าว โอ้โห น้อง skill ไม่แม่นเลย ปัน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  ปึ้ง อุ้ยโดนสองตัว อันนี้ไม่โดน ปัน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  ปึ้ง โอ้ ปัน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  อือหือพลาด ทำไมมันไม่ค่อยแม่นเลยวะ หรือว่าผมคิดไปเอง โบ๊ะเนี่ยไม่ค่อยแม่นเลย แต่ก็ได้อยู่เนาะ นี่ขนาดบีบัฟแม่นนะเนี่ย เออ โอเค ทดสอบอีกสักรอบไป อีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อยังไม่กระจ่างนะเพื่อนเผื่อมันอาจจะแบบ <coughs> เผื่อมันอาจจะ มีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยนะ เฮ้ย เรารีบปล่อยกันไปปะวะ อ่ะ ปัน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  โบ๊ะ โดนไปสามตัว ก็ได้อยู่นะ ปัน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  เบ๊ะ โอ้ย ไกลด้วยนะ skill อะ ติดลัด ปัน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  โบ๊ะ นี่ พอมีลัดอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะ เซนคูเนี่ย ตัวมันปล่อยอยู่แล้วนะ เวลามันตายเนี่ยก็จะได้มีประโยชน์นิดหน่อยนะ ถ้ามีลัด นี่ โอ้ย skill ก็แม่นอยู่นะ ปัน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  เบ๊ะ เออ โดนไปสาม อุ้ย เอาหายหมดดงเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ย ก็ได้อยู่นะ ปัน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  โบ๊ะ ปัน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  เบ๊ะ ไม่โดน ปล่อยสักตัวไป ปัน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  บ้า เอ้ย โดนไปสาม เออ ดีดีดี ถือว่า move แม่นอยู่นะ move แม่น แล้วก็ move เป็นกลุ่มด้วยนะ เพราะมันเป็น skill พื้นที่อะเนาะ เออ ก็ได้อยู่ ปั่นโบ๊ะ ปั่นเบ๊ะ เรียบร้อย อ่า ต่อไปเราไป พี วี พี กันดีไหม พี วี พี กันดีกว่า เออก็ผิด ไป พี วี พี กันดีกว่าครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะดับทีมกันก่อนนะ เอาทีมที่ไม่มีการบิน เอาเฮ้ยไม่มีขนนก เดี๋ยวผมไปเอาขนนกก่อน เดือนนี้ผมเติมไปเยอะมากเลย แล้วผมว่าจะไม่เติมละ อีกสองชั่วโมงตัดลีกนะ โอเคมาดับทีมกันดีกว่านะ นี่ผมจะเอาบอสมือดอกไปเลย ผมจะใส่แค่สามตัวนี้แหละ สามตัวก็เฟี้ยวได้ หรือเปล่า <laughs> ก็หรือเปล่า แล้วผมเช็คทีมดีหรือเปล่า ผมยังไม่รู้เลย นี่ครับผม buff วิ่ง นี่นายอำเภอวิ่งไปกินพื้นที่ นี่ครับผมลาด buff เราจะมาดูว่าเซนคูเนี่ยมันจะ โอ้โห นี่ move เราจะมาดูนะว่าเซนคูเนี่ยมัน move โหดหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่น่ากด auto เลยน้อง โอ้ ไม่น่ากด auto นี่ว่า เอาใหม่ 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 โอ้โห เมื่อกี้ คนนี้ไม่มีลาด เอามีการบินโอ้โห เมื่อกี้ไม่น่ากด auto เลย น่าจะกดสดนะ แต่ถ้ากดสดเนี่ยเราก็จะไม่มีสมาธิไปดูนะว่าเซนคูเรา move โหดหรือเปล่า เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห เมื่อกี้ทีมนี้ไม่ใส่ คนนี้ใส่เกียร์ โดนแน่นอน skill เบิ้ลเนาะ โอเค ลองดู มีเพิ่มพันนะ ก็อย่า auto เอา auto ออกไปเลยนะ มาดูว่าเซนคูเราจะผลักแม่นหรือเปล่า โห มาถึงก็แช่น้ำแข็งก่อนเลย ปัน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 ผัก ผักโดนเปล่าวะน่ะ ไม่ได้ดูเลย ทุกคนก็ดูเอานะว่ามันมันมันผลักแม่นหรือเปล่า ปัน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 ผักเฮ้ย ผักโดนเปล่าวะ เฮ้ยมันผลักโดนเปล่าวะทุกคน โอ้ยระเบิดปรมาณู เรียบร้อย โอเค อุ้ย มันไม่เห็นภาพว่ะ สงสัยมันต้องใช้ทีมแบบ full ว่ะ full combo full option ว่ะ โอเค เดี๋ยวเราดับตัวมาเพิ่มดีกว่านะ อันนี้มีม็อบ อย่าไปสู้เลยดีไหม ม็อบแร่เยอะซะด้วย เอ้ย แร่น้อยพูดผิด รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองว่ะ น้องๆ แล้วเราต้องใส่แบบ ใส่ตัวยืนไปหน่อยนะ ผมรู้สึกว่า ผมมองไม่เห็น skill เซนคูเลยว่ะเมื่อกี้ ใส่บอสกับล็อก เอ้ย ใส่บอสกับกินไปหน่อยนะ ผมมองไม่เห็น skill เซนคูเลยว่ะเพื่อนๆมา ลองใส่ทีมเต็มไปดูนะ เออ นี่ ปั่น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 โบ๊ะเห็นปะวะไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเลยสัตว์ เออพอใส่ พอใส่แบบว่าตัวยืนมามันค่อยยื้อได้นานหน่อยนะ แต่ว่าถ้าตัวเราตายมันก็จะเอาแร่ให้อีกฝั่งเนาะ โอ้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  โอ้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  แข็ง เออไม่ใช่แข็ง อมตะ บับบิ้งนี่ บับบิ้งกินนะไม่ใช่บับบิ้งเซียนคูนะฮะ บับบิ้งเซียนคูจะช้ากว่าบับบิ้งกินนะ ทำให้มาเจ้าบับบิ้งของกินมาก่อนนะครับ ทุกคนเห็นเห็นว่าเห็นมันผลักบ้างไหมวะทุกคน ผมอยากรู้ว่ะทุกคน เอาว่าทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะ เห็นช็อตเซนคูผลักบ้างไหม ผมไม่เห็นเลยว่ะ <laughs> ผมไม่เห็นเลยว่ะเพื่อนๆผมเห็นมันออกมาตายแล้วล้าอย่างเดียวว่ะเพื่อน โอ้ยบินดุไม่เอา ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะผมจะไปดูนะว่ามันผลักช็อตไหนบ้างนะแล้วมันผลักแม่นนะเปล่า แต่เท่าที่ทดสอบกับ ด่านนั้นนะมันก็แม่นอยู่นะ ถึงแม้จะมีพลาดไปนิดหน่อย มาอีกสักสองตาเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ แหมพูดตัดนี่มาตลอด จัดไป พอจะพูดตัดไปตอนเจอทีมไม่มีการบินก็เจอเลยนะ ต้องให้สั่งต้องให้พูดนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ทีมนู้น เบาช้างมันปล่อยมาโคตรเยอะเลยว่ะ ปล่อยวิเดียวสี่ตัวเลยเหรอเกินไปเปล่าน้อง โอ้โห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  ปั่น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 ไม่ปั่นบัฟ ปั่นปั่นโบ๊ะ ต้องรอจังหวะกดอมตะให้ทันด้วยนะเนี่ย โคตรหวัดเสียวเลยว่ะเล่นแบบเนี้ย แต่ทำไงได้เล่นอย่างนี้มันชนะบ่อยอะเนาะ โอเคเรียบร้อย ไม่น่าขึ้น master ได้นะครับ ขี้เกียจดันด้วย ก็เอาแค่เพชรหนึ่งแหละ ยังไงก็ไม่น่าตกเพชรหนึ่งแหละ เพชรหนึ่งเนี่ยก็ได้ ruby เท่าไหร่นะ ร้อยกว่าๆเนาะ แค่นี้ก็พอใจแล้ว อย่าไปโลภเยอะ เอา ruby แค่นิดๆหน่อยๆก็พอนะ สักหน่อยไหมทีมนี้ ผมอยากลองเชิงว่ะ ผมอยากลองว่ะ มีบินเหมือนกันนะ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ตีนะ ทีมที่มีบินเหมือนกันนะ แต่ผมอยากลองเชิงว่ะ เป็นตาสุดท้ายของวันนี้ด้วยแล้วกันนะ ไป let's go เฮ้ย เออ บินเรามันจะปล่อยเร็วกว่านะผม เพราะว่าเราใส่ปืนของสแตนลีย์เนาะ แล้วก็จะตีแรงกว่าด้วย เพราะว่า ปืนของสแตนลีย์มันบวก damage สี่สี่สี่กันเลยทีเดียวนะครับ เราแค่ต้องกดอมตะให้ทันนะ แล้วก็ต้องกดอมตะให้คุ้มด้วยนะครับ เฮ้ยห้าสิบแล้วเหรอ เอาดี ทำไมบินเรามันก็ก่อยอย่างวะน้อง พับไปก่อน combo ล้างบาง โอ้โห มันไม่โดนน้ำแข็ง บินมันไม่โดนน้ำแข็งน้อง แย่แล้ว โอเค มันใช้มาตาแล้วนะ แสดงว่ามันพลาดละ มันพลาดละ มาโดนพี่แน่ มาโดนผมแน่ เอามาถ่ายดัน สาม สอง หนึ่ง ปึ้ม ว้ายหวาดเสียว ไม่ต้องดูบ้านนะ ไม่ดูบ้าน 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 ผมว่าบินเราชนะแน่นอน เฮ้ยดูนิดหน่อย โอเค เรียบร้อย บอทมันกด item มั่วนะเมื่อกี้ ถ้ามันกด item ถ้ามันไม่กดอมตะเนี่ยผมแพ้เลยนะเนี่ยเมื่อกี้ แต่ก็ยังดีนะ ชนะมาได้นะผม สรุปเลยแล้วกันวันนี้นะ เซนคูนะ สรุปได้ว่าผมคิดว่ามีไว้ก่อนก็ดีกว่านะ เพราะว่ามันก็คือเลมเวอร์ชันธาตุไฟนั่นแหละเนาะ สำหรับใครที่ไม่ทันเลมเนี่ย ก็ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้หน่อยนะ เพราะว่าลีกสูงๆเขาก็ใช้กันใช่ไหมไอตัวผลักแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาเราโดนผลัก ผลักไปหน้าผลักอยู่หน้า เอ้ย ถ้าถ้าเราโดนดันอยู่หน้าบ้านใช่ไหม ตัวเลนเซนคูเนี่ยมันก็จะช่วยผลักศัตรูออกไปได้เยอะเลยนะ ผมก็ ผมก็คิดว่าควรจะมีวะนะ แต่ถ้าคนที่แบบว่า คิดว่ามันไม่เก่งเนี่ย ก็ ก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบ มันเป็นแบบอนิเมะลูกรักด้วยดิ แบบเราก็ดูมันตลอดอะนะ ก็เลยสักหน่อยละกันนะ สรุปได้เลยนะก็คือมีไว้ก่อนก็ดีกว่า มีดีกว่าไม่มีนะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยผมว่า damage ธาตุไม้โหดๆเยอะๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีนะ เผลอๆเนี่ยอาจจะมีพลังไม้โหดๆก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นพลังไม้เก่งๆเลยนะ ก็เซนคูเนี่ยก็อาจจะเอามาตีพวกพลังไม้ได้ก็ได้นะ ก็มีไว้ก่อนดีกว่านะทุกคน อืม มีไว้ก่อน แต่ที่เราทดสอบมาวันนี้นะใน พี วี พี ผมยังไม่เห็นมันผลักเยอะสักเท่าไหร่เลยนะ หรือทุกคนเนี่ยเห็นผลักเห็นมันมันผลักบ้างไหมเซนคูเนี่ย mark เวลาไว้ให้ผมหน่อยก็ดีนะ เออ mark เวลาให้ผมดูหน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ย พี วี พี แล้วแบบมันมันจดจ่อกับการปล่อยนายอำเภอเกินไปนะทำให้ผมไม่เห็นเลยนะว่ามันจะผลักโดนตอนไหนนะ แถมอีกฝ่ายเนี่ยก็มารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยนะ ก็ mark เวลาให้หน่อยแล้วกันนะว่ามันผลักโดนไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะโดนแหละ เพราะเราใส่โดนแน่นอนมาด้วยนะ เออ มันยังไงมันก็ต้องโดนหรอวะ เออ แค่มันอาจจะโดนน้อยหรือว่ามันโดนแล้วศัตรูตัวเยอะเกินแล้วเรามองไม่เห็นอะไรแบบนี้ เออ เอาว่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมก็จะได้ทำคลิปการเติบโตของ ไอ ดี นี้ต่อไปเรื่อยๆนะ กดไลค์กดซับด้วย ไปละ บ๊ายบาย